ข่าวสารเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ผู้สูงอายุมีเฮนะครับ คลังอนุมัติแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทต้อนรับปีใหม่นะครับ ให้กับผู้สูงอายุในเฟสสองนะครับ ซึ่งได้รับการอนุมัติแล้วว่านะครับ จะมีการแจกแน่นอนนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จากข่าวล่าสุดนะครับ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ หรือวันที่คลิปนี้ออนนะครับ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือ Digital Wallet ในเฟสสองนะครับ ซึ่งมีการประชุมนะครับ ในส่วนของ topic เงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ คุณเผ่าภูมิ โรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ได้มีการเปิดเผยมาว่ากรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ จะมีการประชุมในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ เพื่อพิจารณานะครับ ซึ่งการพิจารณานั้นนะครับ จะพิจารณาในเรื่องโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สอง ซึ่งเล็งเห็นแล้วจะแจกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งมีอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ โดยเงื่อนไขของการแจกนั้นนะครับ จะตัดลบนะครับ คนที่เป็นผู้พิการนะครับ ตัดออกไปนะ ผู้พิการที่อยู่ในกลุ่มสูงอายุตัดไป ผู้ที่ได้เงินสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือมีตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งได้เงินไปแล้วในเฟสที่หนึ่งก็จะถูกตัดออกไปนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะไปเช็ค นะว่า ผู้สูงอายุนะครับ มีการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาได้แน่นอน ส่วนคนที่ไม่ลงทะเบียนนะครับ ซูเปอร์แอปนะทางรัฐเนี่ยก็จะหมดสิทธิ์ แล้วก็ตัดสิทธิ์กับกลุ่มเฟสแรกนะครับ อย่างที่บอกไปกลุ่มเปราะบางทั้งหลายก็จะหมดสิทธิ์เพราะว่าได้ไปแล้วนะครับ เพราะนั้นข้อสรุปเนี่ยจึง มีการเลื่อนอายุเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีข้อมูลออกมาว่าให้คนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปใช่ไหมตอนนี้นะครับก็เลื่อนมาเป็น ห้าสิบ ปี ห้าสิบถึงหกสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้หมดเลยที่เป็นผู้สูงอายุต้องลงทะเบียนมาด้วยนะ มันมีเงื่อนไขที่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาด้วยในช่วงที่เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ในช่วงแรกๆ ถามว่า จะได้ทันใน ปีนี้หรือไม่นะครับ หรือเป็นต้นปีหน้า อันนี้ยังไม่เคาะนะครับ คือต้องคาดการตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสที่สี่ก่อนนะว่าหลังแจกเงินกลุ่มเปราะบางไปทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับจะมีตัวเลขเป็นยังไง แต่คาดว่านะครับ ปีนี้ไม่ทัน จะเป็นปีหน้าไม่เกินมีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ ให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความคิดเห็นนะที่หลายๆภาคส่วนนะครับ ก็ ให้คอมเมนต์ให้ความคิดเห็นมา ส่วนสำหรับคนที่ไม่มีมือถือล่ะนะครับ คนที่ไม่ได้ลงทะเบียนซูเปอร์แอปทางรัฐทำยังไง ในกลุ่ม ลงทะเบียนโครงการ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ คาดว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนได้ผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐในเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวรอประกาศออกมานะ ทุกท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้นะครับ แต่ต้องเป็นกลุ่มคนที่อายุนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวรอประกาศอีกทีนะว่าจะเปิดให้หรือยัง เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมีเฮแน่นอนนะคาดว่าจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวคงติดตามข่าวสารนี้กันอย่างต่อเนื่อง และเดี๋ยวเราเอามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ สามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับ โดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ หนึ่ง หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับ ว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ สอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับ ว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับ หรือ Google Play Store นะ พวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาด เพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้ เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ สามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับ แบงก์ชาติหน่วยงานรัฐ สวมรอยนะครับ ใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริง เช่น การันตีได้เงินเร็ว สมัครปุ๊บได้เงินปั๊บ ไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกัน ให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะ อ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกัน เงินมัดจำนะครับ สุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รักหลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย